คำสั้นๆ แต่ความยาวมันบ่ถึงนาที อาจทำลายหลายล้านนาที สิ่งดีๆ ที่เฮาร่วมก่อ ใจเย็นไว้สา เว้าหยังออกมา ฮู้โตบ่น้อ เรื่องมื้อนี้น้องสิบ่คิดต่อ แค่อยากขอให้เห็นแก่ฮักเฮา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้กลับมาพ้อฟ้าใสในต่างแดนอีกเนาะจ้ะ มื้อนี้นกจะมาขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่มีให้กับฟ้าใสที่แวะเข้ามา ที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ นกบ่ได้ตั้งใจทำคลิปแบบว่าเป็นจริงเป็นจังเนาะค่ะ ตอนแรกนกแค่ไปเที่ยวดู๋ พ่อใหญ่พาไปเที่ยวดู๋ นกอยากเก็บภาพสวยๆ เพื่อที่สิแบ่งปันให้เพื่อนๆ พอดีลูกชายนกแนะนำว่าแม่คือบ่เฮ็ดยูทูบ แต่นกบ่ได้ศึกษาเนาะจ้ะ นกก็เฮ็ดแบบว่าลองเข้าไปเบิ่งแบบมั่วๆ ไปเลย แต่มันก็สามารถโพสต์ได้นะจ๊ะ แล้วบัดทีนี้นกก็มาโพสต์รูปภาพทั่วทีปทั่วแดนนะจ๊ะ แล้วก็มาเริ่มเฮ็ดหว่างเดือนมีนานะจ๊ะ มีนาเมษาที่ผ่านมานะจ๊ะ นกเริ่มมาเฮ็ดเป็นจริงเป็นจังคือเดือนมีนาเมษา ลองเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะ เพราะว่านกคิดว่าถ้าสมมุตินกได้ยอดวิวขึ้นมาจากเพื่อนๆ ที่เข้ามาแวะมาชม ถ้าสมมุตินกได้เงินก้อนแรกจากยูทูบ นกจะเอาบริจาคให้หมาจรจัดเนาะค่ะ นกก็สิบ่ได้เลือกว่าที่นกต้องเลี้ยงเองนะจ๊ะ คือคนที่เฮาเสิร์ชหาว่าผู้ใดเลี้ยงหมาจรจัดตามทางตามหยังแน่นะจ๊ะ นกสิโอนเงินให้เพิ่นทันที ถ้านกได้เงินก้อนแรกจากยูทูบนะจ๊ะ อันนี้นกเว้าเป็นกิจจลักษณะไว้เนาะค่ะ นกเว้าอีหลี เพราะว่านกเป็นคนที่เลี้ยงหมาจรจัดนะจ๊ะ เขาก็สิบ่มีข้าวกินคือกัน นกก็พยายามหลายๆ อย่าง ถ้านกมีเงินนะ นกจะซื้อที่แล้วนกก็สิเฮ็ดเป็นฟาร์มหมาจรจัด หมายถึงว่าเก็บหมาสถานที่ต่างๆ ที่เขาปล่อยทิ้งปล่อยหยังเอามาเลี้ยงเนาะค่ะ แล้วก็สิทำหมันหรือว่าจ้างแพทย์จ้างหยังดูแลในความดูแลของเจ้าของ แล้วก็ฝึกหมาไปนำนะจ๊ะ เปิดเป็นฟาร์มหมา ประมาณนี้นะ ความคิดนะ แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้นะจ๊ะ ความเป็นไปได้ก็คือนกขอบคุณเพื่อนๆ อีกคนหนึ่งนะจ๊ะ ที่แนะนำให้นกถ่ายรูปด้านลายนอนนะจ๊ะ นกลืมแล้วว่าเพิ่นชื่อหยังนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ตอนนี้นกกำลังปรับปรุงอยู่นะจ๊ะ ว่าที่นกถ่ายออกมามันอาจจะบ่โอเค ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณกำลังใจที่แวะมาให้ฟ้าใส ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่มีให้กัน ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเพื่อนๆ ทุกคน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่